รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังรายการ ลอจุฬานิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์ประจำของคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในกฎหมายด้านต่างๆครับ
รายการลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน นางสาวกมลทิพย์ ฉัตรรัตติชัย นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และกระผมนายเทวิจันทร์หอม นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ วันนี้เราก็มีประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่สนใจของสังคมมาพูดคุยกันนะครับ นั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรนั่นเองครับ ที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีการผลักดันให้มีการจัดตั้งคาสิโนอย่างถูกกฎหมายขึ้นในประเทศไทยครับ และประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ ก็กำลังเป็นเหมือนคลื่นลูกใหญ่ในประเทศเลยครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว สังคมไปจนถึงข้อกฎหมายที่มีความซับซ้อนนั่นเองครับ
แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงการเปิดคาสิโนเนี่ยค่ะ สิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่โอกาสทางเศรษฐกิจและเม็ดเงินมหาศาลที่อาจจะหลั่งไหลเข้ามา แต่ยังรวมไปถึงข้อกังวลนานับประการเลยค่ะ ทั้งในด้านผลกระทบทางสังคม ปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะเพิ่มขึ้น และยังรวมไปถึงความท้าทายทางกฎหมายที่เราจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบที่สุด ว่าเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้ และหากจะเดินหน้าเราควรจะเดินไปในทิศทางไหน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดผลกระทบเชิงลบให้น้อยที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นนี้ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อน่ากังวลตามมา วันนี้เราจึงได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัชพล จิตติรัตน์ รองคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จะมาให้ความรู้และมุมมองเกี่ยวกับประเด็นปัญหาทางกฎหมายที่สำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ฟังเข้าใจถึงภาพรวมของร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรฉบับนี้สักเล็กน้อยครับว่าสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้คืออะไรและอะไรคือจุดที่ทำให้ประเด็นคาสิโนเนี่ยถูกยกขึ้นมาถกเถียงมากที่สุดในปัจจุบันครับ
ครับสำหรับร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรครับจุดประสงค์หลักของมันจริงๆก็คือในเรื่องของการเปิดตัว Entertainment Complex นะครับหรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรนี้ขึ้นมานะฮะ โดยถ้าเราพิจารณาเนี่ยฮะจากในส่วนของเหตุผลประกอบร่างกฎหมายเนี่ยฮะก็จะเห็นว่า ในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับที่เขามีการร่างขึ้นมาเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าโดยที่การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นบริการหลักที่นำรายได้สู่ประเทศเป็นจำนวนมากและเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจการท่องเที่ยวรัฐบาลจึงมีนโยบายในการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเพิ่มเติมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยประกอบด้วยสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนอันจะเป็นประโยชน์ให้เกิดการลงทุนและนำรายได้เข้าประเทศตลอดจนส่งเสริมการจ้างแรงงานในประเทศจึงมีความจำเป็นต้องมีการตราร่างพระราชบัญญัตินี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของมุมมองของผู้ร่างเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวขึ้นมาครับทีนี้วิธีการในการกระตุ้นดังกล่าวเนี่ยฮะก็คือในเรื่องของการเปิด Entertainment Complex ขึ้นซึ่งตัว Entertainment Complex เนี่ยฮะเราจะสังเกตว่ามันก็จะมีโมเดลหรือต้นแบบนะฮะจากประเทศต่างๆมากมายเลยนะอย่างถ้าใกล้บ้านเราที่สุดเนี่ยฮะก็คือที่สิงคโปร์ใช่ไหมมี Marina Bay นะฮะเป็น Entertainment Complex แล้วก็มีคาสิโนในนั้นด้วย อย่างไรก็ตามนะครับตัวประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงกันมากที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของสถานคาสิโนครับถามว่าทำไมสถานคาสิโนมันถึงเป็นประเด็นที่มันมีการโต้แย้งกันสูงนะครับเพราะว่าการเปิดให้มีการพนันถูกกฎหมายเนี่ยฮะมันมีต้นทุนนะฮะที่รัฐจำเป็นจะต้องจ่ายลงไปทั้งต้นทุนนะครับในด้านสังคมนะฮะว่าศีลธรรมอันดีและความสงบเรียบร้อยในสังคมเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเสื่อมลงหรือไม่นะครับเป็นต้นทุนที่จะต้องจ่ายนะประการหนึ่งอีกประการนะครับก็คือในส่วนของสถานคาสิโนเนี่ยที่เกิดขึ้นตามร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับใครเป็นผู้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะฮะเพราะจริงอยู่ฮะว่าถ้าเราไปดูในส่วนของตัวบทที่กำหนดเนี่ยในเรื่องของ license เราก็จะพบใช่ไหมฮะว่ารัฐเนี่ยนะครับคิดค่า license ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน ซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยนะครับแต่คำถามที่ตามมาก็คือว่าตัวเอกชนรายไหนที่มีเม็ดเงินถึงขนาดนี้นะครับในการที่จะเข้ามารับดำเนินการเป็นในประเทศหรือต่างประเทศสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเม็ดเงินตรงนี้นะครับมันจะไปตกอยู่ที่ใครใครเป็นผู้ได้รับประโยชน์กันแน่คนในประเทศหรือว่าคนต่างชาตินะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีประเด็นอื่นๆที่เป็นประเด็นสืบเนื่องตามมาครับอย่างเช่นในเรื่องของประเด็นด้านอาชญากรรมนะครับเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนเนี่ยนะครับทราบกันดีอยู่ว่าคาสิโนบ่อนการพนันกับอาชญากรรมเนี่ยมันเป็นของคู่กันฮะอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยฮะกฎหมายของบ้านเราเนี่ยนะตัวพระราชบัญญัติการพนันเนี่ยณปัจจุบันเองนะฮะมีการกำหนดให้การพนันเนี่ยนะครับยังเป็นกิจกรรมที่ไม่สามารถดำเนินการได้โดยชอบด้วยกฎหมายอยู่นะฮะเว้นแต่จะเป็นกรณีของบัญชีขอที่จะมีการขออนุญาตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบัญชีกเนี่ยหรือว่าการพนันบางประเภทเนี่ยเราก็ยังมองว่ามันยังเป็นกิจกรรมที่รัฐยังไม่อนุญาตให้มีอยู่นะฮะแล้วถ้าไปพิจารณาถึงตัวกฎหมายอื่นๆนะอย่างเช่นพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยความผิดตามพรบการพนันเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดมูลฐานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาชญากรรมที่ตามมาครับ
ฟังแล้วก็ดูเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของคาสิโน ก็เลยอยากทราบว่าในมุมมองของอาจารย์ ประเด็นปัญหาทางกฎหมายที่สำคัญที่สุดที่ซ่อนอยู่ในร่างกฎหมายฉบับนี้คืออะไรบ้างคะ
จริงๆมีหลายๆประเด็นเลยครับที่น่ากังวลฮะโดยเฉพาะประเด็นนะครับที่หลายฝ่ายเนี่ยยังมองว่าณปัจจุบันเนี่ย รัฐจำเป็นแค่ไหนนะฮะในการที่จะต้องมีการหาเงินด้วยหารายได้ด้วยวิธีการดังกล่าวเนี่ยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยฮะเคยเปิดบ่อนถูกกฎหมายไหมคำตอบคำตอบก็คือเคยมีอยู่นะครับมีอยู่สองครั้งด้วยกันนะครับเป็นกฎหมายโบราณแล้วนะฮะ ที่มีการ จัดตั้งขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงประมาณหลังช่วงสงครามโลกนะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะจำได้ฮะว่า พอมันมีสงครามโลกเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจ ของนานาประเทศเนี่ย ก็ฝืดเคืองนะเพราะสงครามมันนำมาซึ่งความขาดแคลนต่างๆนะ ทีนี้รัฐในตอนนั้นเนี่ยนะครับรัฐไทยในช่วงนั้นเนี่ยก็มีความคิดนะฮะที่จะตั้งจะจัดตั้งบ่อนการพนันขึ้นมาเพื่อดึงดูดเม็ดเงินเพราะว่าอย่างที่หลายคนทราบดีบ้านเราเนี่ยก็มีนายทุนใช่ไหมครับที่ส่วนมากก็จะเป็นคนจีนนั่นแหละครับที่อพยพเข้ามาแล้วก็ลงทุนต่างๆมีทรัพย์สินเงินทองมากก็มองว่าเฮ้ยการเปิดบ่อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ รัฐเนี่ยได้รับเม็ดเงินตรงนี้นะครับแต่จริงๆพอเปิดเข้าจริงแล้วนะฮะไปมาแค่ไม่กี่เดือนก็ต้องปิดไปครับถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ตัวคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายไม่เข้าเพราะว่าพอเศรษฐกิจฝืดเคืองพวกเศรษฐีชาวจีนเขาก็กอดเงินกันไว้ใช่ไหมฮะเขาไม่เอามาลงทุน ไอ้ที่เข้าปรากฏไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายฮะก็คือเป็นคนไทยทั่วไปเนี่ยครับแล้วพอเข้ามาแล้วก็มีปัญหาครับก็คือติดการพนันกันงอมแงมฮะถึงขั้นมีการบันทึกไว้ว่ามีการขายลูกขายเมียกันหน้าบ่อนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสภาพมันยุ่งเหยิงก็สุดท้ายก็ต้องปิดไปครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับที่เกิดขึ้นใน ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับว่าไอ้การจัดตั้งบ่อนขึ้นมาเนี่ยเนี่ยนะครับมันมีประเด็นปัญหาอะไรบ้างที่ตามมานะครับทีนี้พอเรามาดูในส่วนของร่างพรบฉบับนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาก็พยายามเหมือนกันนะฮะในการที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว วิธีการในการแก้ปัญหาคืออะไรนะครับก็คือหนึ่ง จำกัดคนที่จะเข้าเล่น โดยตัวร่างกฎหมายเนี่ยมีการจำกัดคนที่จะเข้าเล่นไว้นะครับอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือคนต่างชาติที่เข้ามา กับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้สูงก็คือจะต้องมีการโชว์ bank statement ต่างๆมีรายได้ขั้นต่ำตามที่กำหนดถึงจะเข้ามาเล่นได้นะครับอันนี้ก็จะพยายามจำกัดให้มากขึ้นนะฮะแต่กระนั้นก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดในลักษณะดังกล่าวนะฮะ หลายฝ่ายก็ยังคงกังวล กันอยู่นะว่าด้วยสภาพบังคับของกฎหมายไทยเราเองเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาค่อนข้างมาก สภาพบังคับคืออะไรฮะก็คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเข้ามากำกับดูแลให้มันเป็นไปตามกฎหมายใช่ไหมครับ อย่างเรายกตัวอย่างที่ทุกๆท่านเนี่ยนะครับเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันก็ได้ ถามว่าพรบจราจรของเราเนี่ยมีการกำหนดไว้ไหมฝ่าไฟแดงมีความผิดมีโทษต่างๆมีใช่ไหมฮะ แต่ทุกวันนี้เป็นไงฮะอ่าหลายท่าน นั่งรถมาทำงานวันนี้ก็จะเห็นใช่ไหมฮะเราจอดติดไฟแดงอยู่คันหน้าสุด สักพักมอเตอร์ไซค์ไปละ ข้างๆห่างไปประมาณห้าสิบเมตรเป็นป้อมตำรวจ ทำไมเขาทำได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีปัญหานะฮะในเรื่องของสภาพบังคับนะฮะ อย่างในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ ตัวกฎหมายเขาก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันก็มีปัญหาที่สภาพบังคับเนี่ยแหละครับก็คือบอกว่าไม่ให้เด็กเข้าไปเอามาเด็กก็เข้านะครับหรือว่ามีการจำกัดข้อจำกัดอย่างอื่นไปมามีการจ่ายเงินสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ทำได้ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะก็เป็นเรื่องที่มันควรจะกังวลนะครับว่าถ้าเกิดเปิดมาแล้วนะครับมันจะสามารถบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีประเด็นในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคและผลกระทบทางสังคมครับ ก็คือการจะมีมาตรการทางกฎหมายที่คุ้มครองผู้เล่นที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ยังคงเป็น ประเด็นที่จะต้องมีการ หารือนะครับแล้วก็สร้าง solution ในทางปฏิบัติที่มันดีพอครับเพราะว่าในทางทฤษฎีเนี่ยฮะถ้าเราพูดถึงคาสิโนเนี่ย มันจะมีการแบ่งผู้เล่นการพนันเนี่ยนะครับออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับในทางทฤษฎีก็คือ ผู้เล่นเป็นพวกผู้เล่นชั่วครั้งชั่วคราวนะครับพวกนี้ก็จริงๆก็จะมีจำนวนเยอะที่สุดนะฮะอย่างเราเราท่านๆเนี่ยฮะสมมติไปเที่ยวมาเก๊าไปเที่ยวลาสเวกัสกันใช่ไหมครับเห็นอ่ะตู้ slot machine ลองโยกดูหน่อยดีกว่านะ อยากทดลองอยากเล่น นะครับแต่ว่าไม่ได้ติด นะฮะก็คือมีโอกาสก็เล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนประเภทที่สองก็คือเป็นพวกนักพนันมืออาชีพฮะ พวกนี้ก็ จะดำรงชีพด้วยการเล่นการพนันนะครับถ้าฝีมือดีหน่อยบ่อนก็จะมีการจ้างมาเป็นพนักงานมาเป็นเจ้ามือต่างๆนะฮะ สองประเภทนี้จริงๆยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ที่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็คือประเภทสุดท้ายนะครับก็คือผู้เล่นที่ประเภทเป็นพวกติดการพนัน ผู้เล่นติดการพนันเนี่ยนะครับมันคือการพนันเนี่ยจริงๆมันมีมันมีลักษณะคล้ายๆยาเสพติดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็คือบางคนเนี่ยเล่นไปสักพักแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้มันเกิดอาการเสพติดขึ้นมานะพอเสพติดขึ้นมาต้องเล่น ถามว่าเสพติดอะไรก็คือเสพติดความตื่นเต้นเนี่ยฮะตอนเล่นมันได้ลุ้นนะฮะ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่จำนวนเงินเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกความตื่นเต้นความ เอนโดฟินมันหลั่นตอนได้เล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทีเนี้ยพวกที่เสพติดเนี่ยเขาก็จะเล่นตลอดนะครับแล้วทีเนี้ยอย่างที่ทุกท่านทราบว่า ในพวกบ่อนต่างๆพวกนี้เขาจะมีการเซตอัตราการได้การเสียเอาไว้แล้วนะ ไม่ต้องอะไรมากเราไปคีบตุ๊กตาเนี่ยมันก็มีอัตราใช่ไหมว่าเออมันจะได้สักเท่าไหร่ตัวที่คีบมันจะแข็งมันจะอ่อนแค่ไหน slot machine เขาก็มีฮะ เล่นทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะได้หนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พอมันเสพติดอย่างเงี้ยนะครับมันก็กลายมาเป็นว่าเขาก็เล่นอยู่เรื่อยๆพอเล่นอยู่เรื่อยๆเงินก็หมด เงินก็หมดแล้วมันเกิดผลที่ตามมายังไงมันก็คือมันก็จะมี second crime เกิดขึ้นก็คือเขาต้องหาเงินไปเล่นใช่ไหมแต่ว่าตัวเองไม่ได้มีศักยภาพเพียงพอในการประกอบอาชีพต่างๆในการที่จะได้มาซึ่งเงินทองในการเล่น ตรงนี้ก็จะมีการประกอบอาชญากรรมเกี่ยวกับทรัพย์ตามมาครับไม่ว่าจะเป็น ลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์กรรโชก ฉ้อโกงต่างๆยักยอกพวกนี้ตามมาหมดเลยนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเพื่อเอามาเล่นการพนันต่อนะฮะ ซ้ำร้ายนะครับพอติดการพนันเข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความหงุดหงิดจากการเล่นเสียใช่ไหมครับก็อาจจะมีอาชญากรรมประเภทอื่นอีกที่ตามมานะพวก domestic violence นะครับทำร้ายคนในครอบครัวต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราจึงต้องมีกระบวนการนะครับในการเยียวยาคนที่เข้าไปติดการพนันเหล่านี้นะครับเพราะอย่างการพนันเนี่ยฮะสำหรับรัฐที่ ยังมองว่ามันเป็นความผิดในทางกฎหมายอยู่เนี่ยเราจะมองว่าอาชญากรรมประเภทนี้นะครับมันเป็นอาชญากรรมประเภทที่เรียกว่า victimless crime ก็คืออาชญากรรมไร้เหยื่อ อาชญากรรมไร้เหยื่อคืออะไรก็คือเป็นอาชญากรรมที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาเป็นเหยื่อในการกระทำของตนเองครับเช่น การค้าประเวณีเนี่ย ผู้ค้าก็เป็นเหยื่อในการกระทำของตนเองใช่ไหมครับหรือกรณีของการเสพยาเสพติดผู้เสพก็เป็นเหยื่อในการกระทำของตนเองการเล่นการพนันก็เช่นเดียวกันครับก็คือตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับเขาก็จะตกเป็นเหยื่อในการกระทำของตัวเองสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะมีปัญหาชีวิตที่ตามมาอีกเต็มไปหมดถ้าไม่มีมาตรการในการจำกัดไม่ให้ผู้เล่นประเภทนี้เข้าไปเล่นหรือว่าไม่มีกองทุนต่างๆในการที่จะเข้ามาเยียวยาเนี่ยฮะตรงนี้ปัญหาสังคมก็จะต้องรออยู่แน่นอนครับ ส่วนประเด็นถัดมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมครับเพราะว่าคาสิโนเนี่ยนะฮะมักจะถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับอาชญากรรมหลายๆประเภทนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือการฟอกเงินครับ การฟอกเงินคืออะไรนะครับการฟอกเงินโดยทั่วไปเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่อาชญากรนะครับมันมีการนำเอาทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำความผิดเนี่ย มาทำให้ดูเหมือนเป็นเงินสะอาด นะเขาเลยเรียกว่าการฟอกขาวทำให้มันดูเป็นเงินบริสุทธิ์ถามว่าทำไมต้องฟอก ก็เพราะว่าตัวอาชญากรเองเนี่ยก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงใช่ไหมฮะไม่ให้ตัวทรัพย์สินของเขาเนี่ยถูกบังคับตามกฎหมายอย่างเช่นโดนริบทรัพย์ต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นในการจะต้องมาฟอกประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือว่า คนเราอยู่ดีๆร่ำรวยผิดปกติขึ้นมาเนี่ยมันเกิดข้อสงสัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการนำมาฟอกทำเสมือนว่าอ่ะมีอาชีพสุจริตนะได้รายได้มาตามกฎหมายต่างๆซึ่งคาสิโนเนี่ยนะครับตัว คณะทำงานเฉพาะกิจนะครับด้านมาตรการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือ แฟต เอฟ เนี่ยนะครับเขาก็มีการให้คำแนะนำมาโดยตลอดเลยว่าธุรกิจคาสิโนเนี่ย นะฮะเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ฟอกยังไงนะครับอันนี้ฟอกได้หลากหลายรูปแบบเลยนะอย่างเช่น ฟอกในรูปแบบ placement เนี่ยนะครับก็อย่างเช่นตัวอาชญากรเนี่ยก็อาจจะมีการนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดเข้ามาแลกเป็นชิปใช่ไหมฮะ แลกเป็นชิปเสร็จปุ๊บก็พยายามเล่นเล่นพนันเล็กๆน้อยๆหรือเล่นพนันความเสี่ยงต่ำแล้วเอาตัวชิปเนี่ยไปแลกคืน มันก็จะดูเสมือนว่า ได้เงินมาจากการเล่นการพนันเป็นเงินที่ถูกกฎหมายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ยังจริงยังมีกระบวนการอื่นๆนะฮะในการฟอกนะฮะเช่น อาจจะมีการส่งลูกน้อง จำนวนมากเข้ามานะเรียกว่าเป็นพวกโมต่างๆพวกนี้นะครับพวกนี้องค์กรอาชญากรรมชอบทำนะฮะ พอลูกน้องพวกนี้เข้ามาก็มีการแลกชิปใช่ไหมหลายๆคนแล้วก็มีการเล่นพนันแบบสมยอมกัน ให้คนหนึ่งมันได้ไปเรื่อยๆใช่ไหมพอกลายคนหนึ่งได้ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คนที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหัวหน้า ก็จะกลายเป็นว่าพวกหัวหน้าเนี่ยได้เงินมาโดยชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็จริงๆก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งนะฮะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินผ่านคาสิโนค่อนข้างมากเลยนะครับก็คือในเรื่องของ อ่าพวก junket junket คืออะไรนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกบริษัททัวร์เพื่อการพนันพวกนี้ฮะคือเอาคนต่างชาติเยอะๆเข้าไปเล่นการพนันนะครับ ทีนี้ junket เนี่ยมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการร่วมมือกันฟอกเงินได้ยังไงก็ในแง่ที่ว่าตัว junket เนี่ยเขาจะมีบริการฮะคล้ายๆกับการแลกเปลี่ยนเงินการรับฝากเงินต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีการใช้ junket เนี่ยเป็นเครื่องมือในการฟอกเงินตามมาด้วยนะฮะก็คือตัวองค์กรอาชญากรรมหรืออาชญากรเนี่ยก็จะมาฝากเงินผ่าน junket มาให้ junket เนี่ยนะครับมีการแลกเปลี่ยนสกุลเงินให้นะจากนั้นก็ทำไปเอาไปเล่นการพนันแล้วก็ทำเหมือนอย่างที่บอกเนี่ยนะครับทำเหมือนว่าเป็นเงินเนี่ยนะที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายต่างๆนะฮะ มันก็จะทำให้การฟอกเงินเนี่ยมีปริมาณสูงขึ้นในประเทศนะครับถ้ามันไม่ได้มีการควบคุมให้ดีนะแต่จริงๆตัวร่างนะครับตัวร่างพรบฉบับนี้จริงๆเนี่ยนะฮะตัวฉบับแรกที่ออกมายังไม่มีการพูดถึงในเรื่องของการกำกับดูแลนะแต่ว่าฉบับล่าสุดเนี่ยนะครับปีหกแปดเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีการเขียนไว้แล้วเหมือนกันนะครับให้ผู้ประกอบธุรกิจคาสิโนเนี่ยนะครับ ถือเป็นผู้มีหน้าที่รายงานตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะ พอเขากลายมาเป็นผู้มีหน้าที่รายงานตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแล้วนะครับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการต่างๆเหล่านี้นะครับเขาก็จะมีหน้าที่ตามมาฮะอย่างเช่น หน้าที่ในการทำมาตรการ เค วาย ซี เนี่ย Know Your Customer ต้องตรวจสอบว่าให้ลูกค้าแสดงตนตนเนี่ยว่าลูกค้าคือใครนะครับมีการทำมาตรการ ซี ดี ดี Customer Due Diligence นะฮะตรวจสอบเพื่อทราบธุรกรรมต่างๆว่าธุรกรรมเนี่ยมันมีความน่าสงสัยไหมนะครับ มีการทำตัว Record Keeping เก็บข้อมูลในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านการกำกับดูแลของ เอฟ ไอ ยู หรือ Financial Intelligence Unit เนี่ยซึ่งของประเทศไทยก็คือสำนักงานปปงนะอย่างเช่นเรามีผู้ที่กระทำความผิดมูลฐานก็ส่งรายชื่อไปให้พวกผู้มีที่รายงานต่างๆเนี่ยในการที่เขาคอยมอนิเตอร์ว่าเฮ้ยคนที่ มีอยู่ใน list เนี่ยเข้ามาทำธุรกรรมหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องมีการแจ้งในลักษณะที่เป็นธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยฮะมันก็จริงๆมันก็ดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอะตัวธุรกิจการพนันก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะกฎหมายฉบับนี้ไม่มีแต่ว่าปัจจุบันมันมีอีกฉบับที่แก้อยู่ก็คือตัวพรบการพนันเนี่ยมันมีการแก้ในเรื่องของ การพนันออนไลน์อยู่ซึ่งพนันออนไลน์เนี่ยเสี่ยงมากนะเพราะเป็นการทำธุรกรรมระยะไกลใช่ไหมฮะมันไม่ได้ทำซึ่งซึ่งหน้าเพราะฉะนั้นมันตรวจสอบลำบากมีการทำมอนอมินีได้ง่ายฮะ อย่างผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าตัวประเทศที่ทำออนไลน์เนี่ยนะครับตัวพนันออนไลน์แล้วมีปัญหาเนี่ยที่ผ่านมาก็มีนะอย่างเช่นฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากเลยนะครับกับกลุ่ม POGO ของเขาเนี่ยที่เป็นธุรกิจการพนันออนไลน์เนี่ยฮะเพราะว่ามันมีการฟอกเงินเยอะ แล้วพอมันมีการฟอกเงินเยอะแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรก็คือตัวหน่วยงานที่เขาทำหน้าที่นะครับในการให้คำแนะนำแล้วก็ประเมินเนี่ยก็คือ เอฟ เอฟ เนี่ยเขาก็จะต้องประเมินประเทศต่างๆทุกรอบการประเมินของเขานะฮะ เวลาประเมินเขาจะประเมินสองส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของกฎหมายกับส่วนของ output ว่าคุณมีอาชญากรรมประเภทนี้เยอะแค่ไหนมีเคสมากน้อยแค่ไหนยังไงนะฟิลิปปินส์เนี่ยพอโดนในเรื่องของพนันออนไลน์เข้าไปพบว่ามันมีเคสที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินผ่านระบบการพนันออนไลน์เยอะก็เลยกลายมาเป็นว่าประเมินไม่ผ่าน ประเมินไม่ผ่านผลที่ตามมาคือ เอฟ เอฟ ก็เอาไปขึ้นนะครับในส่วนของบัญชีที่เขาเรียกว่าบัญชี Grey List ว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงด้านการฟอกเงินและการสนับสนุนการเงินกับการก่อการร้ายอย่างเงี้ยนะครับก็กลายมาเป็นว่าพอมันมีเงินออกจากฟิลิปปินส์ไปยังประเทศอื่นเนี่ยเงินมันไม่ flow เพราะตัวเงินมันถือว่ามันมีความเสี่ยงใช่ไหมฮะอย่างเช่นมีการทำธุรกรรมระหว่างประเทศธุรกิจระหว่างประเทศเขาก็ต้องมีการตรวจสอบเงินก้อนนี้ก่อน ว่าเงินก้อนนี้มันเงินสะอาดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเงินที่มาจากการฟอกกันแน่ ทีนี้ลองมาคิดกันง่ายๆถ้าพวกเราเนี่ยเป็น คู่ค้า คู่ธุรกิจ เราจะทำธุรกรรม จะลงทุนในประเทศที่มีความเสี่ยงไหม ก็คงไม่ใช่ไหมครับเพราะหนึ่งเงินไม่ได้ทันที โอนมาแล้วมันต้องรอตรวจสอบก่อน สองก็คือตัวเงินที่ตรวจสอบแล้วถ้าตรวจสอบไปแล้วมันโปะเชะว่าเป็นเงินสกปรกสิ่งที่ตามมาก็คือว่าตัวกลุ่มธุรกิจของตัวเองก็จะโดนตรวจสอบมีปัญหาไปด้วยอาจจะตกเป็นผู้กระทำความผิดต้องขึ้นลงขึ้นศาลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเลือกได้เขาก็ไม่ทำนะฮะกับตัวกลุ่มประเทศที่มันอยู่ใน grey list ดังกล่าวนะครับตรงนี้มันก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อประเทศในลักษณะที่เป็นภาพกว้างได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะฮะประเด็นสุดท้ายนะครับที่ดูแล้วเป็นปัญหาเนี่ยกับในเรื่องของธุรกิจคาสิโนคือในเรื่องของการกระจายรายได้และผลประโยชน์ต่างๆนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยฮะก็ยังมีผู้ที่ยังเห็นว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับยังไม่สมบูรณ์ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีการกระจายรายได้สู่ชุมชนต่างๆนะครับ อย่างตัว Entertainment Complex เองเนี่ยเขามีการบังคับนะว่าจะต้องมีธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัว Entertainment Complex ด้วยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่พอเราลงไปถามเนี่ย ตัวแทนจากธุรกิจพวกนี้นะครับเขาก็จะมองว่า จริงๆมันไม่ได้อะไรหรอกครับเพราะว่าคนเข้ามาเล่นก็เล่นบอล <laughs> เขาไม่ได้ อ่าคุณลองคิดง่ายๆไป Entertainment Complex ไปเล่นพนันมันจะมีใครแวะเข้าไปซื้อโอท็อปไหม ซื้อโอท็อปกลับบ้านซะหน่อยดีกว่าก็คงไม่ฮะไอ้ที่ที่มันขายได้ดีมันควรจะเป็นสนามบินหรือที่อื่นมากกว่านะครับแล้วก็ประเทศเราเนี่ยจริงๆมันเป็นประเทศท่องเที่ยวเนาะมันมี จุดแข็งในการท่องเที่ยวที่ขายได้อยู่อีกเต็มไปหมดเนี่ยฮะกลุ่มประเทศที่เขาจำเป็นจะต้องมีการเปิดคาสิโนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีจุดเด่นในด้านการท่องเที่ยวนักอ่ะอย่างเช่น ลาสเวกัสเนวาดามีแต่ทะเลทรายถ้ามันไม่มีคาสิโนก็คือไม่มีใครมาเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยมันยังมีจุดเด่นในเรื่องการท่องเที่ยวอื่นๆอยู่เขาก็มองว่าจริงๆมันอาจจะยังไม่จำเป็นนะในการที่จะต้องมาเปิดอะไรอย่างนี้ครับ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดตามทุกข้อเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมและกำกับดูแลครับ หากกฎหมายฉบับนี้ผ่านออกมาได้ใช้จริงเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงครับอาจารย์ว่ากลไกที่ควบคุมที่มีอยู่ในกฎหมายตอนนี้เนี่ยจะเพียงพอและมีประสิทธิภาพมากพอในการป้องกันปัญหาต่างๆที่จะตามมาในอนาคตครับ
ครับในเรื่องของการกำกับดูแลเนี่ยฮะจริงๆตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะครับในเรื่องของการที่จะบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายครับเพราะว่า กฎหมายเองเนี่ยนะครับมีวิธีการที่เป็นมาตรการบังคับเนี่ยนะครับอยู่หลาย ส่วนด้วยกันนะฮะทั้งมีในเรื่องของการกำหนดโทษอาญาใช่ไหมครับในเรื่องด้านต่างๆนะอย่างตัวกฎหมายฉบับใหม่ที่มีการแก้ไขใหม่เนี่ยผมก็เห็นนะว่าในทางภาครัฐภาครัฐเองเนี่ยก็มีความพยายามนะครับในการที่จะกำกับดูแลให้มันดีขึ้นเนี่ยนะครับอย่างเช่น มีการกำหนดโทษเป็นการเฉพาะไว้ว่าถ้าบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับได้ไปกระทำความผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษมากกว่าบุคคลทั่วๆไปนะครับนอกจากนี้ตะกี้ก็อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่า อ่ะก็มีการกำหนดใช่ไหมครับให้ผู้ประกอบธุรกิจดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นผู้มีหน้าที่รายงานตามกฎหมายฟอกเงินนะฮะพอมีการกำหนด ตัวบทในลักษณะนี้ปุ๊บนะฮะตัวปปงในฐานะที่เป็น regulator เนี่ยเขาก็ต้องมาเข้ามาควบคุมดูแลแล้วนะครับแล้วพอเราเข้าไปดูเนี่ยในส่วนของคณะกรรมการตามกฎหมายดังกล่าวเนี่ยฮะก็มีมาจากหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีส่วนของการกำกับดูแลอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันจะมีความสมบูรณ์แค่ไหนอันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องคุยกันต่อไปนะครับว่า อ่ะรัฐคิดมาแล้วนะว่าจะมีการกำกับดูแลแต่มันมีกลไกการตรวจสอบมีกลไกในการดำเนินการแค่ไหนที่จะทำให้มันไม่มีข้อผิดพลาดในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องพวกนี้นะครับพอพลาดไปแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
แล้วอีกหลายประเด็นที่หลายคนก็เป็นห่วงเลยค่ะก็คือเรื่องผลกระทบทางสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการติดการพนันหรือว่าหนี้สินแม้แต่อาชญากรรมภายในครอบครัวเองเนี่ยค่ะกฎหมายฉบับนี้ได้เตรียมมาตรการทางกฎหมายเพื่อรองรับและลดผลกระทบเหล่านี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับคือจริงๆในทางแนวคิดและทฤษฎีต่างๆเนี่ยฮะคือสำหรับประเทศที่มีการเปิดให้มีบ่อนคาสิโนเนี่ยนะครับโดยมากเนี่ยฮะจะต้องมีการกำหนดนะครับทั้งในเรื่องของอายุผู้เล่นที่จะเข้าใช้บริการซึ่งกฎหมายฉบับนี้จริงๆก็มีนะฮะในเรื่องของการกำหนดอายุผู้เล่น กำหนดวงเงินนะครับ รวมถึงในเรื่องของการตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ติดการพนันการให้คำปรึกษานะครับการกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งจริงๆก็มีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องมีการทำวิจัยกันเพิ่มเติมฮะว่าตัวสภาพบังคับพวกนี้มัน effective แค่ไหนคือมีกับมีแล้ว effective แค่ไหนเนี่ยมันเป็นคนละประเด็นกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆมันยังต้องศึกษาให้ลึกซึ้งเพิ่มเติมอีกนะฮะว่า สิ่งที่มีอยู่เนี่ยนะครับมันเพียงพอหรือไม่อย่างไรครับ
ครับสมมติว่าถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านความเห็นชอบและบังคับใช้เป็นกฎหมายแล้วในฐานะนักกฎหมายอาจารย์มีข้อเสนอหรือว่าข้อกังวลเพิ่มเติมยังไงบ้างครับที่อยากไป ฝากไปถึงผู้ร่างกฎหมายและประชาชนทั่วไปครับ
ครับ ก็สำหรับท่านที่ตามข่าวอยู่นะครับ ก็ขณะนี้ร่างดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็มีแนวโน้มในการประกาศใช้ค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะ เพราะว่าหลายท่านที่ตามข่าวก็ดูข่าวอยู่ก็อาจจะเคยได้เห็นใช่ไหมว่าพรรคใหญ่สองพรรคเขาก็ออกมาค้านกันละนะครับ ทีนี้ถ้าเสียงมันไม่พอเนี่ยนะมันก็น่าจะประกาศได้ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ การที่ณปัจจุบันประกาศได้ลำบาก ประกาศใช้บังคับลำบากเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะกลับมาใหม่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยฮะมันอาจจะมีการนำร่างขึ้นมาทบทวนใหม่ ถ้ามีการนำร่างขึ้นมาทบทวนใหม่เนี่ยฮะประเด็นสำคัญที่สุดคือการต้องเปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่างรอบด้านนะครับ และต้องมีการพิจารณาในเรื่องผลกระทบนะครับ รวมถึงกลไกการตรวจสอบที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับให้มันถี่ถ้วนนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยฮะถ้าเรามีการรีบร้อนในการดำเนินการเรื่องนี้มากจนเกินไปเนี่ยความรีบร้อนมันก็จะนำมาซึ่งความไม่รอบคอบ แล้วความไม่รอบคอบเนี่ยก็อาจจะนำมาซึ่งผลกระทบในแง่ลบนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัชพล จิตติรัตน์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลและมุมมองที่สำคัญเกี่ยวกับประเด็นปัญหาทางกฎหมายของร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนควรให้ความสนใจและร่วมติดตามกันต่อไปค่ะ
ท่านผู้ฟังครับ ประเด็นคาสิโนในร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องมีการพิจารณากันอย่างรอบคอบและถี่ถ้วน จากการที่เราได้ฟังอาจารย์แล้ว จะเห็นได้ว่ามีประเด็นที่ทางกฎหมายที่สำคัญนะครับ หลายด้านที่เราต้องให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุม การป้องกันผลกระทบทางสังคม และการสร้างความโปร่งใสครับ ซึ่งการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการแสดงความคิดเห็น จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาสมบูรณ์และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงครับ
และสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการ ลอจุฬานิติมิติของเราย้อนหลัง ก็สามารถติดตามรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel และ Podcast Chula Radio Plus ค่ะ และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไร แขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ และพบกันได้ที่รายการวิทยุ ลอจุฬานิติมิติออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์